กลับมาอีกครั้งสำหรับงาน GMMTV Outing 2025 ที่แฟนๆชาวตึก GMM รอคอยค่ะ ซึ่ง GMMTV Outing ก็เป็นหนึ่งทริปพักผ่อนประจำปีของนักแสดงในค่าย GMMTV หรือแฟนๆเรียกกันว่า Outing เด็กเจมค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งสิ่งที่แฟนๆรอติดตามดูกันทุกปี เพราะเต็มไปด้วยความสนุกป่วนกวนฮาฉบับที่หาดูได้แค่ปีละหนนั่นเอง คลิปนี้ก็รวบรวมบรรยากาศความฟิน ความสนุกสนานในงานมาฝากกันค่ะ
ทั้ง8คน ไปจับคู่กับหนอนเพื่อต่อสู้ องค์หญิงแซมมี่ จนเทพีประจำเมืองและเจ้าหญิงแซมมี่ไม่สามารถต่อต้านไว้ได้แล้ว อ๋อหนอนอ๋อนูน อ๋อนูนหนอนอ๋อ เหรอ เมื่อมีปีศาจหนอนออกมาออกการอาละวาด องค์หญิงแซมมี่ องค์หญิงแซมมี่ องค์หญิง องค์หญิง องค์หญิงต้องเรียกอัศวินมาช่วย
อัศวิน
เรียกอัศวินมาช่วย แซมมี่ไม่สามารถต่อต้านไว้ได้แล้ว และโรยพริกไทย และบ้านเมืองของเราก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง ใช่
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงแทน
จะลงทันแกเอง
ปรบมือให้เซเลโม ปรบมือให้เซเลโม
ไม่อยากร้องเพลงแต่งตัวแทนแห่งดวงจันทร์สู่วันนี้
อ่ะต่อ ใครต่อดี
เปิดรับลมได้อะไรได้
ถูกต้องหลังใหญ่ไงหลังใหญ่
หลังใหญ่แผ่นหลังใหญ่
แต่ว่าโฟร์ถึงมากเลยอ่ะ
ใช่
ทำไม
หนูก็ เอาความจริงเลยไหมฮะ
ความจริงสิ
ความจริงเนี่ยจะแต่ง Power Ranger
อ้าว
ไปแต่งปุ๊บชุดแม่งสูงใส่ได้แค่คนที่สูง170สูงเกินกว่านั้นใส่ไม่ได้แล้วก็ถามพี่เขามีชุดไหนบ้างครับ
จ้ะ
อ๋อมีเซรามูนเหลือน้องถ้าเป็น3คนมีแค่นี้เลย
ก็เลยเอาเลย
ถูกครับมันเป็นเรื่องของบุญและกรรมนะครับ
แล้วพี่ตังก็ไปเลือกชุดมา
ไม่ได้
นะใครเป็นคนหาชุดฮะสตางค์ครับ
เอาความจริงเลยไหมฮะ
ความจริงสิ
ความจริงเนี่ยจะแต่ง Power Ranger
อ้าว
ไปแต่งปุ๊บชุดแม่งสูงใส่ได้แค่คนที่สูง170สูงเกินกว่านั้นใส่ไม่ได้แล้วก็ถามพี่เขามีชุดไหนบ้างครับ
จ้ะ
อ๋อมีเซรามูนเหลือน้องถ้าเป็น3คนมีแค่นี้เลย
ก็เลยเอาเลย
ถูกครับมันเป็นเรื่องของบุญและกรรม
จะไหวคุณจะไหว อ่ะ แพ้
keep character
อ่ะเดี๋ยว present
มาพี่ ก่อนเขาจะคุย present
โอเค present present อ่ะ
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
มึงบ้าเหรอ ไม่ต้องมีอ่านหนึ่งเดี๋ยว present พร้อมกันนะ หนึ่งสองสาม ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทาน
จะลงทันแกเอง
ปรบมือกันหม
หรือไม่อยากร้องเพลงก็เป็นตัวแทนแห่งดวงจันทร์สวัสดี
ด อ่ะต่อ
อย่าบีบเชียว เดี๋ยวเชื้อโรคกระจาย
บวมจริงหนดทำไมมีตรงนึงมันไม่ค่อยบวมเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยในระบูนไม่ขโมยนุ่นกู กูว่าขาดช่วงเว้นช่วง ไอ้ห่าจะแต่งก็ไม่เตรียมตัว กูแต่งกูอยู่ดีกินนุ่นกูไปหมดเลย กูกล้ามผสมส่วนเลยทีนี้
ไม่แล้วมึงเอาถุงยางอนามัยมาใส่หัวทำไม
อ้าวพรีเซนเตอร์ห่อหุ้มทุกครั้งยับยั้งเอดส์เฮ้อ
เดี๋ยวให้ตอนแนะนำให้
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวไล่มนต์ให้นะคะ
มา บอกข้างในมันคืออะไร ทำดีๆ
มันคือตัวอะไรอ่ะ นักกล้ามไง เจ้าของฟิตเนส เฮียพี่โต ไอ้เหี้ยบังโต
จริงจังกับเรื่องเล่นๆเสมอเลยอ่ะ
อันนี้ขอฝากกล้องไว้ตรงนม บางโตผมขอเพลงจีน
หน่อยฟอส ยืนใกล้ๆกันหน่อย
น่ารักมาก
หันหลังเลยค่ะเซเลอร์มูนหันหลังเลยค่ะ
คอนเสิร์ตโบเพเหรอถูกที่แทนคอนเสิร์ตโบเพค่ะเอาหุ่นมาค่ะเอาผัวที่ฉันมา CEO มาพี่อ้อมอย่าหาทำแบบนี้นะผู้บริหารนะพี่อ้อมนะคิดแทนมันจับ
ขอโทษที่ฉันนั้นทำผิดไป
ไม่ต้องทุกคนยังคงมีจังหวะตนเอง ตัวเองนะฮะ เอาละตอบก่อนแล้วมีรางวัลที่บอกได้เดี่ยวได้
แคปชั่นไม่รู้
แคบหมูแน่นอน โอ้ยไอ้โฟร์ ไอ้โฟร์ อุ้ยสตังค์ค่ะ โอ้
โอ้โหโอ้โหแล้วมึงกดหัวกูด้วยนะโฟร์
ไอ้โฟร์มึง
กดหัวพี่
ไอ้โฟร์ นี่เอ้ยไอ้โฟร์แต่ว่าสีผมนี่ทำไมมันยังสวยอยู่ตลอดเลยวะ ทำไมสี
ไอ้โฟร์ไอ้ผมมึงจะโดนต่อต่อยหรือไม่ต่อย
อ๋อแพ้อย่าแพ้มึงจะล้วงอะไรมาเนี่ยโฟร์ พิเศษพิเศษไป ก็จะไม่รู้เธอโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน เธอได้มาไปกลัวมันไม่ดีไม่งามว่าเธอไม่บอก ต้องไปมาพร้อมกับที่มาดูเฉยๆ เธอ เราจากไป อยากบอกเธอไม่
อุ้ยน้องฟอร์ด
ตอนนี้ออฟยายแล้วนะครับ เป็นไม่อยู่เป็นตัวเที่ยวอยู่ บอก ก็มันกลัวเธอ ก็เธอช่วยคิดเร็วๆอยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่
คุ้มคุณตา
ชอบไว้อะไรชอบคนที่กลัวรู้ไหมคนดี เทวดาไปกันที่ใช่ แต่ที่ไม่ใช่ คือเธอไม่ใช่แต่ที่
เอ้าพี่มาร์ครู้ยังตอนไหน แย่เปย์นะทุกปี กูแก่ลงทุกปีก็ให้ครูนอนปวดหลังอีกแล้ว
ไม่พี่ดูเตียงนี้มันสูงไงเดี๋ยวพี่ขึ้นยากอันนี้มันต่ำๆเดี๋ยวมันขึ้นง่าย
พี่ดูขากูนี่ มือกูก้าวได้เยอะรู้ปะเนี่ย
เราเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ อุ้ย โพเดียมนะคะอันดับที่3นะคะ อันดับที่2ค่ะ
น้องๆตรงนั้นยังสกปรกอยู่เลยครับ ตรงนั้นยังสกปรกอยู่เลยครับมา
ไปนอนก็
คีย์การ์ดหายเหรอ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าอีกทางแล้วแหละ
เอาของกูไปก่อน
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
ในห้องเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคได้
เออไม่ งั้น เปิดให้กูด้วย
ได้ก็อาจจะไม่ได้
แล้วมึงจะตื่นไปเนี่ย
อาจจะแง้มันนั้นไว้
เอองั้นแง้มไว้แง้มไว้โอเคได้เจอกันเราอะจำได้เปล่าว่าเมื่อคืนทำอะไรไว้บ้างอะ ฮะเมื่อคืนทำคดีอะไรไว้บ้างอะ
กล้ามยังไม่หาย
กล้ามยังไม่หายทำไมอะ
จำได้เขาเต้นกับพี่เตครับ
จำได้เต้นกับพี่เตจำไม่ได้ว่าทำอะไรไว้บ้าง
ผมจำได้ผมนี่คุณแล้วคุณทำหน้าแบบนี่
ไม่ใช่อันนี้
คุณกอดผมไงคุณกอดผม
ใครกอดกันแน่ใครกอดใคร
กอดคุณแล้ว mini heart
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ